สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนคะเด็กๆ
พิพิธภัณฑ์ครุฑค่ะ
พิพิธภัณฑ์ครุฑนะคะ พอมาถึงเราจะต้องมาลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เราลงทะเบียนกันไว้ก่อน แล้วก็วันนี้เราเราก็มาถึงเราก็มา อ่าแจ้งชื่อที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อวาน เขาก็จะให้อันนี้เรามา เอาไว้แต้มเห็นไหม เอาไว้แต้ม ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจี้
ครับ อันนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ลงทะเบียนมาแล้ว แล้วก็เช็ครายชื่อนะครับ ว่ามีจำนวนกี่คนตามที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ อันนี้จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ที่เป็น ซี จี นะครับ เรื่องของพญาครุฑ และพญานาคและเรื่องราวของพญาครุฑนะครับ นะครับ จะมีเป็นออกมาขึ้นในมือถือให้เราได้ถ่ายเก็บไว้นะครับ บันทึกภาพ ได้นะครับ ในบางมือถือนะที่สามารถเขาเรียกว่าบันทึกภาพจากหน้าจอได้นะครับ อันนี้เราก็บันทึกมานะครับ อันนี้เป็นพญาครุฑกับพระอินทร์นะครับ ตามตำนานเนื้อเรื่องของพญาครุฑนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆพิธีกรโฆษกนะครับ ของพิพิธภัณฑ์ครุฑนะครับ ทุกท่าน อธิบายได้ละเอียดเราเข้าใจในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ครุฑนั้นเป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นสมุดนะครับที่เราจะต้องเดินไปตามห้องต่างๆนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องแรกที่เราเข้าไปนะครับ มีการอธิบายเกี่ยวกับประวัติของพญาครุฑนะครับ
วิชาความรู้ทั้งหลาย
ในตำนานต่างๆนะครับ
ตกทอดจากครูรุ่นหนึ่ง
ให้ความรู้เราก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบน
มาสู่ครูอีกรุ่นหนึ่ง
ห้องต่างๆของพญาองค์ครุฑนะครับ
เราได้นำมาไปใช้อย่างภาค
องค์พญานาคหรือ
ฝูงครุฑจะพำนักหลับนอนอยู่ที่ป่างิ้วริมสระสิงคลีณตีนเขาพระสุเมรุ
ตำนานต่างๆครับ
เพื่อคอยดักจับนาคมากินเป็นอาหาร แต่ใช่ว่าครุฑจะสามารถจับนาคทุกตนขึ้นมากินได้นะครับ เพราะว่านาคบางเผ่าพันธุ์นั้นก็มีอิทธิฤทธิ์มากเหลือเกิน
หลังจากออกมาจากห้องครับ ก็ขึ้นมาชั้นสองด้านบนนะครับ จะเป็นห้องครุฑพิมานนะครับ แล้วก็ประวัติ ต่างๆในวิมานแต่ละชั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้มัคคลีพลนะครับ ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่อธิบายได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนชอบมากนะครับ กับในทุกส่วนของห้องนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของพญานาคนะครับ นะครับ เจ้าหน้าที่พี่ๆอธิบายครับ ในการ ประวัติแล้วก็มีทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆนะ มีบางคนขอพรได้ได้โชคด้วยนะครับ ห้องนี้ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ของประวัติขององค์พญาครุฑนะครับ นะครับ ก็จะเป็นจอภาพ ให้เราดูประวัตินะครับ แล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่ อธิบายเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ครับนี่เป็นองค์พระอินทร์กับพญาครุฑนะครับในห้องจะมี องค์ พญาครุฑนะครับ แต่ละที่ทั่วประเทศนะครับติดไว้อยู่ด้านบนครับ รอบห้องนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับ มาจากทุกที่ ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับในทุกสาขานะครับ นี่นะครับแต่ละองค์ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละองค์นะครับ นะครับเยอะมากๆครับที่นี่ครับ ตั้งแต่ทางเข้าที่เราเข้ามาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ประดิษฐานของ องค์พญาครุฑนะครับ ในแต่ละที่นะครับในประเทศไทยนะครับทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ นะครับก็จะอยู่ นี่ครับ ถึงยาวไปถึงห้องนู้นเลยนะครับ ครับที่นี่จะมีองค์พญาครุฑเยอะมากๆนะครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับทุกจังหวัดนะครับจะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดๆนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ณที่แห่งนี้นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่มีพิพิธภัณฑ์ ที่เดียวคือพิพิธภัณฑ์พญาครุฑนะครับองค์ครุฑนะครับที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่พี่เจ้าที่บอกว่ามีหลายๆคนที่มาและขอพรและประสบความสำเร็จนะครับนะครับพี่ๆก็จะให้เวลาเราขอพรนะครับแต่ว่าต้องดูอธิบายจากเจ้าหน้าที่พี่ๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เอาครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ครุฑนะครับ เพราะว่าในด้านในครับมีอะไรให้เราได้ศึกษาเยอะเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆที่บรรยายทุกท่านเลยครับสามารถบรรยายได้ให้เราเข้าใจในเรื่องราวของ พญาครุฑนะครับแล้วก็มีส่วนของพญานาคและ เรื่องของอ่า ศาสนาหรือองค์พระมหากษัตริย์ที่อยู่ด้านในครับได้รู้เรื่องชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ชอบห้องไหนกันคะเด็กๆ ทุกห้อง
ใช่ชอบทุกห้องเลยครับ
น้องไอน่าจะชอบป่าหิมพานต์ไหมเห็นชอบสุดเลย
อ่า
แล้วก็ห้องที่เป็นองค์ครุฑอะค่ะ องค์ครุฑที่มาจากธนาคารทั่วประเทศ
ใช่ใช่ครับถือว่าเป็น
โอเค
ครับอันนี้เราก็มาพักทานข้าวกลางวันกันนะครับมาที่ เคปกล้วยบางปูนะครับนี่นะครับอันนี้เจ้า อร่อยนะครับของที่นี่เลยนะครับ มามีแอนนี้แบบว่าดีใจมากๆครับได้กิน ของอร่อยนะครับงานนี้นะครับนี่ครับจะเป็น เคปที่ให้เราเลือกนะครับ มีหลายหน้าอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับอธิบายขนมอย่างน้อยต้องแช่เย็นในตู้เย็นไว้สามวันนะทาน แบบเย็นได้ด้วยนะครับแหมดีมากๆครับเห็นแล้วหิวเลยครับผม ดีๆไอดีเห็นแล้วก็ยังแบบว่าอยากให้จ่ายเงินแล้วมากินไวๆเลยครับ นี่นะครับสามารถนำถ้วยเก่ามาแลกได้ด้วยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมนะครับ โอ้น่ากินมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมามีแอนเลือกอะไรไปบ้างไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูมามีแอนครับตอนนี้จะจ่ายตังค์ละนี่นะครับ นะครับตรวจสอบดูให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่า ของมันน่ากินมาก เฮ้ย น่ากินสุดๆไปเลย
ได้มาแล้วนะคะ เป็นอะไรมั่งนะจำไม่ได้ มีมีผสมแล้วก็เป็นเครปกล้วยถุงนี้เป็นผสมก็คือมีบราวนี่กับเค้กโยเกิร์ต อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
เราสั่งอาหารมากินก่อนนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างครับ อ่าอันนี้จัดระเบียบใหม่นะครับ ตามความถนัดของแต่ละคน
มีตำไทยตำแคบหมู อ่า อะไรนะ แกงป่าเห็ด แกงป่าปลาเห็ดโคน อ่าขาหมูเยอรมัน อันนี้ fish and chips
เรามาลองชิมกันนะคะ
อ่ะชิมกันนะคะ
นี่ขาหมูเยอรมัน
อุ๊ย พี่ดีพี่ดีกินชิ้นที่อาน่ากินที่สุดไปแล้วอ่ะ
กินด้วยกันได้
กินเลย จิ้มหน่อยลูก
นี่นะคะทุกคน เสียงมันกรอบมาก อืม กรอบมากอ่ะ
อืม
อร่อยมาก คือข้าวอร่อยมากเลยค่ะ อืม
ผมเหวี่ยงกล้องแบบน่าดูครับจุยครับตอนนี้ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าภาพดูวิบไปวิบมาครับ โอเคเดี๋ยว ขอตัว ทานข้าวก่อนนะครับ
ขาหมูเยอรมัน ต้องกินกับน้ำจิ้มมัสตาร์ด
อ่ะขาหมูเยอรมันครับเอามีน้ำจิ้มให้สองอันตัวนี้ อันนี้ อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค ลองอันนี้ครับ อืม อืม
เครื่องเคียงค่ะ
โอเคเนาะ อืม รสชาติดีเลยครับ อันนี้แกงป่าปลาเห็ดโคน
อร่อยไหมพี่
อืม
สรุปคือขาหมูเยอรมันขายดีสุดเลยอะ
รสชาติอาหารดีครับ บรรยากาศดีด้วย เพราะว่าเป็น ทะเลละ อืม นะ
อร่อย
อร่อยเนาะ กินไม่พูดไม่จาเลย กินอย่างเดียวเลย สรุปขาหมูเยอรมันขายดีสุด อืม แกงป่าเข้มข้นมากครับ ส้มตำแคบหมู รสชาติส้มตำเดี๋ยวต้อง อืม อืม โอเคเหรอ อร่อย อืมถือว่าอร่อยทุกอย่างนะใช่ไหมมิ เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกัน ครับ อันนี้เป็นวิวด้านนอกร้านตรงที่ติดริมทะเลนะครับ ก็จะมี พื้นที่ถนนให้เดินนะครับ ให้ถ่ายรูปกันนะครับ ลมพัดดีมากๆครับวันนี้ครับที่ร้านด้วยนะครับ ลมทะเลนะครับ พัดมา ดีเลย ก็มีจุดถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายรูปเยอะครับ นี่ประตู ออกมาจากร้านและเดินเข้าไปทางร้านได้นะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ส่วนด้านในร้านนะครับ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ ผมจะถ่ายด้านนอก สักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็เดินดูอะไรกินของนะครับ เดี๋ยวจะมีโซนอีกโซนหนึ่งที่เราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเดินกลับไปเข้าไปด้านในก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ทุกคนแฮปปี้มากวันนี้ผมดีใจมากๆครับ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งก่อนครับ ครับนี่ก็จะเป็นร้านขนมอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่บอกได้เลยว่าน่ากินนะครับ อันนี้มามิแอนบอกว่าอิ่มแล้วครับ ไม่ไม่ไหวนะครับ กินต่อไม่ไหวนะครับ ก็ขอเดินดูก่อนครับ ขนมน่ากินมากครับ ดูแล้วหอมด้วยครับ กลิ่นหอมตอนผมนั่งรออยู่ กลิ่นหอมมากๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปได้นะครับ นี่ครับเป็นโซน กิจกรรมนะครับ ที่เราสามารถ ทำกิจกรรมด้วยแฮนด์เมดนะครับ สามารถเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอนะครับ แล้วก็ทาสีระบายสีนะครับ นะครับ เป็นโซนที่หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะชอบนะครับสำหรับเด็กๆ หรือวัยรุ่นที่ชอบทำกิจกรรมนะครับแฮนด์เมด นี่จะเป็นด้านหน้าสุดตรงแถวลานจอดรถนะครับ จะมีสะพานลงไปให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าถ่ายรูปได้สวยอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามีเก้าอี้อยู่ปลายสะพานนะครับ ดีๆกับมามิแอนนี่ ถือว่าชอบเลยนะครับ ก็พากันถ่ายรูป ลงสำหรับทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย เป็นคนที่ถ่ายภาพยากที่สุดในบ้านครับ แล้วดูภาพที่ออกมา
อันนี้คืออะไรนะแม่ เค้กกล้วย
เคฟกล้วย
เคฟกล้วย
ใช่
จะมาลองกินกัน มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในกล้วยด้วย อืม อร่อยมาก ช็อกโกแลต เนื้อดีมาก แล้วก็ตัวเคฟ อร่อยเหมือนกัน
ครับเคฟกล้วยอร่อยทุกอันนะครับ เราลองชิมแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้มีแค่ของ ไอ ดี นะครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ ยังไงฝากสนับสนุนพวกเรา ทู ดี Family ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สำหรับครอบครัวต่อไปกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆด้วยครับ สวัสดีครับ